สวัสดีครับผมอองลีน PROXIE ครับ ฝากเนื้อฝากตัวกับทาง RoV ด้วยครับ กระโดดตบหลังกล้อง ห้าสิบ หน้ากล้องอีก ห้าสิบ ครับผมเป็นร้อยรอบนะครับผมก็มีเอ่อวิดพื้นอีกนิดหน่อยแล้วก็มีทำท่านี้อีกนิดหน่อย
แม้เราก็ต้องวอร์เวลาเธอจะเต้นเธอก็ต้องวอร์ได้ไหมคะ
ลองไม่ไหวครับ
อย่างเงี้ยตามนี้ เบบเบบเบบ
พร้อมครับอองลีพร้อมกับการอัดเสียงแล้วครับผมไปดูกันครับว่าวันนี้จะเป็นไงกันบ้างนะครับ เมื่อลมทะเล พัดพาเรา ให้ห่างไปแสนไกล
ทะเลมันสั้นไปนิดนึงทะเลเอาเหมือนเรากำลังพูดเมื่อลมทะเลพัดพาเราและคำว่าเราหยอดนิดนึง
ครับ
เราสั้นไป
ขอแค่มีเราเดินเคียงกัน เมื่อนั่งหยุดเวลาไว้ โอเคครับ รู้สึกว่ารอดมาได้ก็ดีแล้วครับ <laughs> ขอบคุณครูแล้วก็พี่ๆทุกคนครับผมช่วยข้างในครับแล้วก็ฝากเพลงนี้ด้วยครับผมแล้วก็ฝากไปดู เอ็ม วี ด้วยครับไปดูกันเยอะๆนะครับผม เอ็ม วี ก็ปล่อยที่ช่อง YouTube Garena RoV นะครับผมก็ฝากติดตามตรงนี้ด้วยครับผมกับโปรเจกต์กับ RoV นะครับแล้วก็ฝาก PROXIE ด้วยครับยังเหลือตัวละครอีกเยอะเลยใช่ไหมล่ะ PROXIE ก็ยังเหลือห้าคนเลยนะครับผมฝากเลยครับ ผมครับบ๊ายบาย